สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับคลิปนะคะ ช่องกิ๊ฟดั้มซิ่งสายป่านะคะ ตอนนี้รถจอดแล้วนะทุกคน โมเมนจอดเซาเลย คือดินมันเบิด แต่ว่าแมคโครกำลังสิขยายสาร เพื่อนบอกว่าให้ขยายออกมาอีกว่าสัน ตอนนี้กำลังสิขยายอยู่ ตอนนี้ก็นั่งรอนะ แดดร้อนมากๆเลย เรื่องของแมคโคร ร้อน ทุเรศมากเลย มันจะขึ้นรถนะกิ๊บบ่ให้มันขึ้น แม่ใบกำลังสิมา จ้า ตอนนี้ก็จอดรอ ฮ้อนแดดไหม โอ้ย ไมโคร ไมโคร มานี่เร็ว มา เธอรออีหลีได้มึงนี่ มานี่ผู้ใดนะผู้จักบ่น่ะมา ผู้จักกันเตมาพี่เร็วๆ บ่ยอมมาเครียดว่าบ่ให้ขึ้นรถ เครียดมาพี่มาเร็วๆเครียดว่าบ่ให้ขึ้นรถนะ มักแล่น้ำพ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ซื้อหยัง ซื้อหยัง อิหยัง หมามึน ถ้าบ่เห็นผู้ใดอยู่บ่สินะ วนขึ้นแต่รถนะ มักแมคโครอะ วนขึ้นแต่รถคันบ่เห็นคนน่ะ อ่ะถ้าสมมุติว่านอนจั่งซี้อะ พากันพักเที่ยงกินข้าวจั่งซี้บ่ พักเที่ยงกินข้าวแล้วพากันนอน แล้วมันก็นอนจั่งซี้นะ พอตั้งแต่พากันเฮ็ดงานคันถ้าตื่นขึ้นบ่เห็นคนจั่งซี้ สิมาวนหน้ารถอีกเดะ สิมาวนอยู่ตั้งแต่หน้ารถนะ บางเทื่อก็แบบไปทำท่าเห่ามือแมคโครจั่งซี้นะ เรียกร้องความสนใจอยากให้เราเอาขึ้นรถนำ ฮ้อนแดดมากเลย เดี๋ยวเราไมโครแต่งเสร็จ เราก็สิแล่นปากบ่อนะ เพราะว่า วันนี้อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของการแล่นงาน มื้อสุดท้ายของการแล่นงานก็เลยสิได้ แล่นปากบ่อให้เพิ่น ไมโครไมโครไมโคร กำลังจะแต่งทางนะ หม้องเทอยู่หม้องพู้นนะคะ มันสิเป็นหม้อง มันสิหลุบๆอยู่หม้องหนึ่ง
เออ น้ำผมอยู่ในห้องเลยพวกยังไง ตัวพี่ ตู้เดียว
ฮ้อน
อะไรจะพูดเลย อย่าไปเป็นแบบเลย ไม่เลยความมาแม่
เสียงแมคโครเสียงแมคโครเริ่มแปลกๆอีกละ
ไปสิข้างใน
เว้ยเบิด
เนี่ย
เสียงเลยครับเสียง เสียงเสียงเงินวะ
เสียงสิเสียเงินได้บ่แม่นเสียงสิได้เงิน
เราแกจะมาเบิ่งเลยอ่ะ ไปเลย ไอ้เรา จะโม่ถูกไหมนะโอ้ เฮ้ย
น้ำมันประหยัดก็กัน
เออ อะไรก็กัน สามเท่า อ๋อ มือละสองพัน อันนี้มือละเท่าไหร่
มื้อละสี่พันห้าพัน
เมื่อละ เริ่มกัน
สองร้อยลิตร
บานี้ บานี้
น้ำมันยางไรกับที่
เออ ที่จริงคือสองร้อยเดียวเนี้ยเอาตรง
โม่
ปีสองร้อยกว่า อันนี้ห้าพันได้ ร้อยกว่าเดียว
ห่วย อย่าขึ้นไปอยู่ข้างเทิงเถอะใจคอบ่ดี
ยัง
นั่นเด้ อย่าขึ้นไปอยู่ข้างเทิงเถอะใจคอบ่ดีสนอก
เนี่ยเขาอยู่มาเบิ่งเงินเขาโทรมาอยู่
เบิ่งหยัง
ผมมึงรถเนี่ยละ แต่เขาว่ารถแปด
อ่า
มันขายอยู่แบบ แกมันขายอยู่แบบ
บ่คันได้เก้าแสนแล้วว่าสิเอาอยู่
แม่น ได้ก็แสน
เก้าแสนคืนนี่เราสิเอาอยู่
แม่ก็เอาเลยครับ หาซื้อกันว่าเขาไม่ก็หาซื้อรถนอก นอก รถนอกอ่ะ ถ้าเรา แปดเก้าแสนนี่ หาซื้อรถร้อยยี่สิบนะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ โอ้ลองมึงเลย แค่นี้ที่เป็นโง่ รถแปดพัน ตามโอ้ยมีได้มาทำไม่หมด
ฮ้อนแดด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 
ไม่ไม่หรอก